7 ปีมาแล้วที่คนไทยใช้ก๊าซ NGV ราคากิโลละ 8.50 บาท โดยไม่มีการปรับขึ้นราคา ตั้งแต่วันที่ไข่ไก่ฟองละไม่ถึง 2 บาท ก๋วยเตี๋ยวชามละ 15 บาท ทองคำบาทละไม่กี่พัน และน้ำมันดิบบาร์เรลละไม่ถึง 25 เหรียญ จนกระทั่งวันที่ไข่ไก่ฟองละเกือบ 5 บาท ก๋วยเตี๋ยวชามละ 40 บาท ทองคำบาทละ 20,000 กว่า และน้ำมันดิบบาร์เรลละ100 กว่าเหรียญ แต่ก๊าซ NGV ก็ยังกิโลละ 8.50 บาท เมื่อของที่เคยใช้ถูกๆกำลังปรับขึ้นราคา เราย่อมไม่พอใจ ทั้งๆที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมราคาต้องปรับขึ้น จากเดือนกุมภาพันธ์ 2555 ถึงเดือนมกราคม 2556 NGV จะแพงขึ้นเดือนละ 50 สตางค์ นั่นหมายความว่า ถึงเดือนมกราคมปี 56 ทุกคนที่ใช้ก๊าซ NGV ต้องควักเงินจ่ายเพิ่มขึ้นเป็น 14.50 บาท หรือแพงขึ้นกิโลละ 6 บาท ซึ่งหมายความว่าถ้าใครที่ใช้ NGV อยู่เดือนละ 10 ถัง ถังละ 10 กิโล ก็ต้องควักเงินจ่ายเพิ่มขึ้นเดือนละ 600 บาท แล้วคนที่ใช้มากกว่านั้นล่ะ ตอนที่ไม่มีผลกระทบกับตัวเอง คนส่วนใหญ่ก็จะไม่สนใจและไม่ใส่ใจ แต่เมื่อมีผลกระทบก็มักจะคัดค้านไว้ก่อนโดยไม่ฟังเหตุผล ทำไมต้องมีการปรับราคา ทำไมคนไทยไม่มีสิทธิ์ใช้ NGV ราคาถูก ในเมื่อผลิตได้เองจากอ่าวไทย มีคนบอกว่าอเมริกาค่าครองชีพสูงกว่าบ้านเรา ยังใช้ก๊าซราคาถูกกว่าบ้านเรา ถ้าสาเหตุที่ต้องขึ้นราคาเพราะอ้างว่าขาดทุน ทำไมปตท.กำไรแสนล้าน ถ้าจะขึ้นราคาตัวเลขที่จะสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงคือเท่าไหร่ คิดจากอะไร แล้วใครเป็นคนกำหนด คำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องก๊าซมีหลายคำตอบ จะเชื่อใครดี จะรู้ได้ไงว่าเรื่องก๊าซใครหลอกใคร รู้ทันก๊าซแล้วคุณจะไม่โดนหลอก